ดูลูกพี่แกเริ่มต้นมุก ลงหมดไหมลูกพี่ ลงไม่หมดบ่ เปลี่ยนตำแหน่งเด้อ เจ้าโคมัตสุไปเอาเหล็กลง เปลี่ยนที่ยืนกัน ตาแกยังนั่งเฝ้าเถียงอยู่นะ ยังไงลูกพี่ มุมนี้ไม่เห็นนะพี่น้อง ไปดูมุมใหม่เนาะ ไปดูมุมไม่เห็นรวงดินนะ แดดร้อนนะพี่น้องนะ เอามุมนี้ก่อน นี่จะไปดูเจ้าโคมัตสุเอาเหล็กลงจากรถเทรลเลอร์ เทรลเลอร์พ่วงบ่ เดี๋ยวกลับมาดูนะพี่น้องนะ เดี๋ยวกลับมาดูเจ้าโคปิโก้นะ เดี๋ยวไปดู พาไปดูไอ้เจ้าโคมัตสุเอาเหล็กลงจากเทรลเลอร์รถพ่วงกันนะ เดี๋ยวตามกลับมาดูใหม่ มาฮอดแล้วเด้อพี่น้อง ตั้งค่าคุยกันอยู่คุยโมงแล้ว จักสิได้ถ่าเบิ่งบ่ถ่าเบิ่งนี่ เห็นบ่นี่ นี่ค่ากันจะรอนี่ เอาเหล็กมาลงนี่ ทำไมคุยกันนานแท้ลูกพี่ เอาขึ้นรถแมคโครแล้ว ลูกพี่แกขึ้นรถแล้ว มันตกลงกันบ่ได้เตี๋ย เสียวลงแนวท่าใดว่าซั่นบ่ ก็เลย เฮาก็เบิ่งอยู่นี่ล่ะ บ่แม่นเข้าไปยืน เอาลงทีเดียวเลยบ่ลูกพี่ หรือแบบใด หนีแม่ หมู่เจ้าลงจากรถแม่ หนีแม่ อ๋อ มันเต็งผ้า เต็งผ้าสเตย์ ดึงเอาผ้าสเตย์ก้อนหมู่ สั่นขี้ดินจากกุงกีก่อนบ่ลูกพี่ หนีเด้อบัดนี้ เอา มันยาวเกินไปมั้งลูกพี่ ยาวเกินบ่ สเตย์มันยาวเกินไหมลูกพี่ อ๋อ เหล็กก็ยาวพอเหล็ก เอา อย่าซิกลูกพี่ อย่าตีงแฮง อ๋อ มัดดีๆ ระวัง ระวัง ระวังลวดมัดขาดเด้อลูกพี่เด้อ อ๋อ บ่เคยจับไว้ให้ติ เอาไปใส่เนาะ อ๋อ อันตรายนะลูกพี่ อันตรายนะ ลูกพี่แกฝีมืออยู่ อ๋อมีผู้จับอยู่ตารางบ่ ไม่มีติ ไปพี่น้องพาไปเบิ่งทางใต้ปะ พี่แกคือฝีมือเถอะวะ ลูกพี่ใหญ่ก็มาอีกคันแล้วเอาทรายมาลง เอาลูกพี่ไป มาเกะกะหนทางค่อย ลูกพี่แกมากลับรถเด้อ ไอ้เด็กก้า320เหมือนกันวะ ไป ลูกพี่ไป เดี๋ยวเลยลูกพี่ยาวเลย มาดูนี่ดอกมาดูเข้าเหล็กลงนี่ ลูกพี่แกฝีมือเด้ เนาะ หาที่หลบดีๆแล้วเราไป ดูกัน มาก่อใหม่ มันทำเป็นมัดเป็นมัดไปเลยเด้อ มัดถึกมัดเดียวก็ได้ลูกพี่ สองมัดพอแล้ววะ พอสองมัดแล้ววะ สองมัดหรือมัดเดียวมัดทีละมัดพอแล้ว อนุวานเอาไปใส่ปลา อนุวานเอาไปใส่ อนุวานหรืออุปกรณ์นี่เตะ
เล็กอ่ะ
ครับ
เล็กไปแต่หมู่บ้านเอาไป ลงแล้วมันเอาเหล็กขึ้นมา
เอาไปเปลี่ยนนี่แนวใด เอาไปเปลี่ยนหมดเลยแนวใด
ไป ผมไปเห็น ที่หลังเงินเนี่ยก้าวไปนะเอาเหล็กหน่อยเจ็ดหน่อยมา
อืม
ของยากยาก
<laughs> ฝนก็ตกทางก็มายากเลย
แต่พวกเจ้าเนี่ยบอกว่าไม่ได้อย่างนี้เลย
ไปเพื่อนสอดไม่ได้ป่ะ หนีเด้อ หนีเด้อเจ้าหนีเด้อ ต้องขยับหนีเด้อลูกพี่เด้อเป็นไง หมุนใหม่ก่อน บอกแล้วหนีไกลเด้อ เอาไงลูกพี่ สอดไหมเตะ แล้วลูกพี่ก็มัดไหมก็เด้อ แล้วลูกพี่ ฝีมือเด้อคนขับแมคโครนี่ โอ้ สองมัดเลยบ่ลูกพี่ เออ เออ เอา ลูกพี่ ลูกพี่ มันยังไม่หลุดฝั่งนี้ บ่หลุดลูกพี่ เอา ทางท้ายยังบ่หลุด ทางท้ายยังบ่หลุด เออ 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 วางก่อนลูกพี่ วางก่อน มันบ่เกิงกัน เหล็กบ่เกิงกัน เดี๋ยวไปยับสูงมาเนี่ย หนีเด้อ มันมัดเหล็กบ่เกิงกันลูกพี่ เออ เออ อันตรายเลยลูกพี่เด้อ เออ เออ มันยังไม่หลุดฝั่งท้ายนี่ มันยังไม่หลุดเลย มันยังติดอยู่แล้ว ออมสินออนทัวร์ครับ ออมสินออนทัวร์ คลิปนี้ไม่จบนะพี่น้องนะ เพิ่นไม่ให้ถ่ายแล้วก็ออกจากสถานที่เข้าไปเด้อ แกไม่ให้ถ่าย แต่ค่อยจะไปแล้วค่อยอันตราย จะเฝ้ายกเด้อพี่ ข้อยย้าน ข้อยกลัว ข้อยกลัว เขากลัวคอร์รัปชันเหล็กเขามั้ง เขาไม่เห็นเหล็ก เขากลัวแล้วคอร์รัปชันเหล็ก ก็เลยถามตาแก ไม่รู้ว่าเอาเหล็กไปมายังไงนะ เห็นปะ เขาไม่ให้ถ่ายนะ สถานที่ราชการ แต่ไม่รู้ผมจะไปขอใครดินะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อ ไปดูรถแมคโครข้างนอกก็ได้เรา นะพี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องเด้อ เขาไม่ให้ถ่ายเราก็ไม่ถ่ายนะ